แต่ความงามมาด้วยภัย พญามารลูกสาวพญามารก็เช่นเดียวกัน ผู้หญิงจึงเป็นมาตุคาม ผู้เพชฌฆาตพรหมจรรย์ พี่โต้งนี่ไม่แป๊บเดียว ป๋าคะอ๋อมีอะไรจ๊ะ <laughs> ขอให้มีคำหวานมาเถอะ เสียงที่ไพเราะที่สุดสำหรับชายคือเสียงหญิง เสียงที่ไพเราะที่สุดสำหรับผู้หญิงก็คือเสียงผู้ชาย ต่อให้แก่ขนาดไหนก็หลงเสียงผู้หญิง ต่อให้สาวขนาดไหนเนี่ยโดนหนุ่มอ้อๆมาจีบเอาปุ๊บเดียวก็ไปเอาเขาเป็นผัวแล้ว ทีนี้พอเขาใช้ตังค์เราหมดแล้วเขาก็ทิ้งแล้ว มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะเราหลงในกามหลงในความเห็นผิดว่าใจเพราะใจเรามันไม่เคยแก่ มันก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนุ่มอยู่เหมือนป่าโต้งเนี่ย ยังเหมือนเด็ก16แต่ตอนนี้อวัยวะนั้นประมาณ60แล้วเพราะว่าไม่ตื่นซะแล้ว อาตมาก็อนาคตก็อาจจะเป็นต่อมลูกหมากโตเป็นมะเร็งก็ได้เพราะว่าเรากรรมเราที่เราไปทำกับผู้หญิงไว้เนี่ย เรารอรับเลย ครูบาเนี่ยตอนนั้นที่อยู่พรรษาหนึ่งเนาะปรากฏว่าต่อมลูกหมากอยู่ดีๆโตได้ไงก็ไม่รู้ฉี่ออกมาเป็นเลือดเลยโหปวดมากเลย ปวดจนทนไม่ไหวนู่นละ ปวดจนโอ้โหไม่เคยปวดในชีวิตถ้าใครไม่เคยเป็นนะก็ลองเป็นซะนะ <laughs> จะได้รู้แล้วผู้ชายเนี่ยพอ60แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นต่อมลูกหมากโตทุกคนเนาะเพราะว่ามันทำงานหนัก